สวัสดีค่ะ พบกับช่องซุ้มลลิตาพาเพลินด้วยค่ะ
คนเมืองเขาว่าอีสานบ้านนาฮ้อนแล้งบ่มีทะเล
มื้อนี้เอ่อ ซุ้มลลิตาพาเพลินสิพาทุกคน
ผู้สาวเลยเทบ่อยากมาเที่ยว
ไปสอนค่ะพอดีว่า
บ่แม่นคือคำจาน้ำตกภูผาทิวเขาทอดยาวเย็นใจ
อีพ่อไถนานะคะแต่ว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศค่ะ มาหน้าทั้งที่นะคะหน้าฝนปิดเทอมพร้อมก็เลยสิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ
ไอ้ขอพาไปให้สุดสายตา ลองเปิดหัวใจมาเล่นบ้านนายลมวีวี
มื้อนี้กะ
เที่ยวกันสักทีอีสานเฮานี้
เบื้องต้นก็ได้แล้วเด้อค่ะ ทุกคนนี่ อีปูค่ะมาแลงเราสิไปจี้ปูกินค่ะ
มีดีกว่าที่น้องเห็นสิทาสิคอยผู้สาวสำน้อยมาเลาะดินแดนที่ราบสูงสิจองของจุงไปไหว้ขอพรด้านนาคา
จ้ำกับข้าวเหนียวเด้อค่ะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งอ่า อีพ่อไถนาเด้อค่ะ หลายๆคนก็เริ่มเฮ็ดนาเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนาะคนก็สิไถนาไถหดนาไว้ถ้าหว่านข้าวนะคะทุกคน
พระธาตุพนมเทือกเขาภูพานเกจิอาจารย์องค์เทวาพาบินลันฟ้า
เดี๋ยวเราตามไปเบิ่ง อีพ่อ น้องนิวนะคะกำลังไถนาอยู่ค่ะ
ยังหุ่นใจ
เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยค่ะ
กับเอ เชียอืมมาเที่ยวอีสานบ้านเฮา พากินพาเว้าสื่อสารสำเนียงหมอลำ มาจำข้าวเหนียวส้มตำ เสียงแคนนำลำล่องลอยละล่องริมน้ำคอง โอ้เธออีสานหวานเจี๊ยม โอ้